สวัสดีครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆลุงป้าน้าอานะครับ เพื่อนสมาชิกทางเพจและ Facebook และช่อง YouTube นะครับลูกไซล่า Channel นะครับผมนะเอาวันนี้ผมจะมา ทำแนวทางนะครับ แนวทางจับคู่สองตัวบนล่างให้ได้ให้ดูนะครับ อ่ะมีตัวไหนมั่งนะครับ อ่ะก็คือ ผมทำไว้แล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับจับคู่มันจะได้เก้าเกียรตินะครับ เก้าเกียรติเพราะว่าอันนี้ผมเปลี่ยนเล่มใหม่นะผมไปซื้อเล่มใหม่มานะครับเล่มเก่าผม อ่าผมลอกเสร็จนะครับลอกใส่เล่มใหม่แล้วผมก็ เอาเล่มเก่าไว้ไว้นะครับผมเอาไว้ดูที่สูตรแต่ละสูตรของผมนะครับผมไม่เคยทิ้งนะครับ สูตรแนวทางนะครับคำนวณแต่ละสูตรผมไม่เคยทิ้งนะครับเล่มเก่าอันนี้ผมลอกใส่เล่มใหม่นะ อย่าอย่าเพิ่งตกใจนะว่าผมเพิ่งทำนะครับเล่มเก่าผมก็จับคู่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ต้องไปดูคลิปย้อนหลังนะครับผมนะเดี๋ยวถึงจะรู้นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนเล่มใหม่นะครับได้เก้าเกียรตินะครับงวดที่แล้วนะครับผมนะ อ่ะ บวกกันมานะครับได้เก้าเกียรตินะครับเรามาดูงวดนี้นะครับดูงวดนี้บนล่างนะครับสองตัวจับคู่จะได้ตัวไหนนะครับผมนะอ่ะยังไงก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ดูคิดวิเคราะห์แยกแยะถ้าชอบก็เอาไม่ชอบก็ดูผ่านๆนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ งวดที่แล้วก็มีแค่หลัก สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ แล้วก็ เจ็ด เอ็กซ์ นะครับมันไปออกตัวนี้นะครับออกที่ เก้า เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นะครับ ออก เก้า เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ บนนะครับอ่ะเรามาดูวันนี้กันนะครับ เอาสองนะครับสองบวกศูนย์นะครับ สองบวกศูนย์ไม่มีค่าเราลงสองไปเลยนะครับผมนะ ใส่สองไปนะครับ สองนะครับเหมือนกับนี่นะครับสี่ ห้า หกนะครับสอง สาม สี่นะครับ สี่นะครับสี่มาบวกสามนะครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมนะอ่ะ ใส่เจ็ดไปเลยนะครับสี่บวกสามคงที่นะครับ ก็เหมือนกับหกบวกสามได้เก้านะครับผมนะ สี่บวกสามก็ได้เจ็ดนะครับ อ่ะเรามาดูหลักหน่วยกันนะครับหลักหน่วยนะครับ เอาเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสองนะครับผมนะ เจ็ดบวกสองได้เท่าไหร่เจ็ดแปดเก้านะครับเก้า บวกสองคงที่นะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับผมใส่หนึ่งไปเลยนะครับผมนะ อ่ะหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่สองไปนะครับสองนะครับ สองบวกสองนะครับเป็นสี่นะครับผมนะ บวกสองแล้วก็มาบวกสี่นะครับเป็นแปดนะครับอ่ะ เรามาดูกันนะครับเรามาจับกันเลยนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะเบิ้ลนะวันนี้นะผมดูแล้วสองตัวนะครับ กับแนวทางไม่รู้บนล่างจะเบิ้ลหรือเปล่าจะมาเบิ้ลไหมนะครับ อ่ะเรามาจับกันเลยนะครับ จับเลขนะครับ โดยการตั้งตั้งไว้ สองเอ็กซ์ ก่อนนะครับผมนะ อ่า สองเอ็กซ์ นะครับ สองเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ สี่เอ็กซ์ แล้วก็ เจ็ดเอ็กซ์ นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมเอาไม้บรรทัดฉีดก่อนนะครับ กวนไม่ตรงนะครับผมนะไม้บรรทัดฉีดนะครับ ฉีดตรงกลางไว้เลยนะครับสี่ ตืดนะครับอ่าสี่ตัวนะครับ ตืดนะครับ ขนาดฉีดไม้บรรทัดบางครั้งยังไม่ตรงเลยนะครับผมนะ ฮะเรามาดูกันเรามาลุ้นกันจับคู่กันนะครับผมนะ ว่ามันจะได้ตัวไหนนะครับผมนะกับแนวทางจับคู่สองตัวบนล่างนะครับผมนะ อ่าอันนี้เป็นเล่มใหม่นะผมเปลี่ยนเล่มใหม่นะเล่มเก่าผมเอาไว้แล้วนะครับ เปลี่ยนเล่มใหม่ผมก็คือผมจะยกงวดวันที่หนึ่งมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อต่องวดวันที่สิบหกเลยแล้วผมจะเขียนไว้นะครับกันลืมนะครับผมนะวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสามนะครับผมนะอันนี้วันที่ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับ สิบหกเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสามนะครับอ่ะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะผมจะจับคู่ไว้ให้นะครับ อ่าโดยจับคู่สองหนึ่งนะครับผมสองหนึ่ง สองสองนะครับ อ่าสองสอง สองสี่นะครับ แล้วก็สองแปดนะครับผมนะอ่า อ่า สามเอ็กซ์ มีอะไรนะครับสามหนึ่ง สามสองนะครับ สามสี่ สามแปดนะครับผมนะ อ่ะส่วน สี่เอ็กซ์ นะครับเลขสี่จะมาไหมนะครับอ่ะลองดูนะครับสี่หนึ่งนะครับ สี่สองนะครับ สี่สาม อืม ไม่ใช่นะครับอ่ะโทษทีนะครับเอาสี่สี่นะครับผม สี่สี่ แล้วก็สี่แปดนะครับผมนะโอ้ยโทษทีนะครับผม บางครั้งมันก็สับสนนะครับผมนะอ่ะ ยังไงก็แย้งด้วยนะครับ สี่สี่แล้วก็สี่แปดนะครับอ่ะมาดูเลขเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะครับผมนะอ่ะ ก็คือผมจะวางแนวทางไว้แค่นี้นะครับผมนะกับ แนวทางจับคู่ นะครับผมนะ แนวทางจับคู่สองตัวนะครับสองตัวบนล่างนะครับเหมือนงวดที่แล้วไหมนะครับ มี สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ แล้วก็ เก้า เอ็กซ์ นะครับอ่ะมันจะมีตามนี้นะครับหลักสิบหลักหน่วยจับคู่กันนะครับส่วนมางวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสามจะได้ สอง เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ็กซ์ ก็คือ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง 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 แปด นะครับส่วน สาม เอ็กซ์ ก็คือ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม แปด นะครับ ส่วน สี่ เอ็กซ์ ก็คือ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ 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 แปด ส่วน เจ็ด เอ็กซ์ ก็คือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด นะครับอ่าผมจับคู่ไว้ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชอบก็เอานะครับ ถ้าดูแล้วไม่ชอบก็ผ่านๆไปนะครับอ่ะ ก็คือผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางแล้วนะครับคลิปคลิปนี้ไม่สนับสนุนนะครับให้ทุกคนเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะ กับแนวทางสองตัวบนล่างนะครับ จะมาไหมหรือจะไม่มานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับผมนะ ขอให้ทุกคนปังๆรวยๆนะครับ ขอบคุณครับ